เนี่ยหันไปมองข้างโน้นเองนะ
ว้าว เดี๋ยวก่อนเสียว
โอ้โหเซโรชัดๆนะ
ใช่
เหมือนเลยอ่ะ
ใช่ เพราะว่ากอเซโลมันเป็นเวิร์กไม่ไกลหรอกแบบนี้เลย
เออ
กอเซโลมัน unseen แค่ระหว่างทางพี่นิกว่าไหม
อ๋อนี่ไงจุดชมทะเลหมอกข้างหน้าเนี่ย
โอ้ยพี่
โล่งๆเลย
ขาสั่น
ค่อยๆค่อย
และอันนี้ล่ะ ขึ้นไปดูก่อนไหม
ๆอันนี้ก็อยู่นั่นเอ้ย
เพราะว่า มันใกล้
นั่นอยู่เรื่องที่
อู้ ดีมากเลย โอ้360จริงๆด้วย ว้าว โอ้ พลาดแล้ว
นี่ สุดยอด
พี่พลาดแล้ว
สุดยอดเลยสุดยอด
โอ้
สวัสดีครับ
เหนื่อยไหมครับ
เอาเรื่องเลยฮะ
สวัสดีครับพี่
ผมจะเป็นลมตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
ขอออกซิเจนป่องพี่มีเปล่า
ทางชันมาก
ว้าว ผมก็นึกว่ารถพี่รถมาเลยไปดูเอ้าทะเบียนไทยนี่มาครับ
เอามอไซค์มาเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับพี่
พี่ขึ้นไปไหนกันครับเนี่ยจะขึ้นไปไหนครับ
อะไรนะครับ
จะไปไหนต่อครับ
ไปกอเซโล
อ๋อ พี่เคยขึ้นไปไหมครับ
ไปไหมครับ
เคยไปมาหลาย
พี่เคยขึ้นไปไหมครับ
ไม่เคย
ไม่ต่างกับอันนี้เลยพี่
แบบนี้เลยใช่
ใช่แบบนี้เลยพี่ ไม่ต่างกันเลย
แต่ผมกลัวรถผมจะขึ้นไหวหรือไม่รู้
ไหวพี่
ได้อยู่นะ
ค่อยๆไป
โอเค
ผมไปตั้งแต่ตอนยังเอารถขึ้นไม่ไหวเลยถนนไม่ดี
อ๋อ ถนนเริ่มดีกว่าเมื่อก่อนแล้วใช่ไหม
ว้าว พี่นิก
ทางคนนี้ก็ได้ไปหลังผม
ที่นี่มันว้าวเลย
สุดยอดอะว่ะเออสุดยอดเว้ย
เออ ว้าว
หมอกจัดจ้านดี
เออ
ครับพี่ขึ้นมานานหรือยังครับ
หมายถึงเพิ่งเคยขึ้นมาอ๋อ
หมายถึงว่าแกะ หมายถึง
ก่อนหน้ากันประมาณสัก5 นาที
อ๋อ
อันนี้พักที่ไหน
พักบ้านกำนันฮะเอ้ยผู้ใหญ่
พอดี ผมล่องมาจากทางปลาย
อ๋อไร่ชัยชนะ
ใช่ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
ผมเลยมาหน่อยนึงมันจะมี VP Resort
อ๋อ อ๋อ
400 อันนั้น600
อ๋อ
กว่าผมถามแล้ว
ตอนแรกจะนอน
ครับ
VP เหมือนกันเพราะว่าน้องในกลุ่ม
แต่ VP ห้องไม่ค่อยสวยอันนั้นน่าจะสวยกว่า
สวยกว่าฮะสวยสวยนั้นสวยฮะแล้วเป็นบ้านแบบนอนเป็นหลังเลยฮะ
สุดยอดเลย
เฮ้ยเจ๋งจริงเว้ย
หายเหนื่อยเลยอ่ะ
เจ๋งเจ๋งจริงเจ๋งจริงเจ๋งโคตร
มันมี
ผมว่า
อีกเจดีย์หนึ่งฝั่งนู้น
เฟี้ยวกว่ากอย ครับพี่
ดูดีกว่ากอยเหรอ
ไม่มันความรู้สึกมันอบอุ่นกว่ากอมันจะเห็นภูเขาไกลหน่อยใช่ครับ
อ๋อ กอมันโล่ง กอมันโล่ง
ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบเดี๋ยวร่วง
พี่เดี๋ยวล่วงกล้องพัง
อย่าสั่นสิคุณกระมง
ต้องคุบบ่อยๆมันเหมือนกินเหล้าไง
คุณกระมงอย่าสั่นดิ
ลงมาแอป
จะกินเก่งเราต้องกินบ่อยๆ แล้วตลาดนะ
ได้หมด